สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube AutoBang Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์สุดล้ำสมัย รถ อี วี และเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าตื่นเต้นที่สุดในวงการ ถ้าคุณเป็นคนรักรถชอบตามติดข่าวสารรถใหม่ๆ หรือกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการขับขี่ที่สนุกและยั่งยืน ผมเชื่อว่าช่องของเราจะเป็นที่ที่คุณพบกับคอนเทนต์คุณภาพสูงที่ตอบโจทย์ทุกความอยากรู้ของคุณครับ ก่อนที่เราจะดำดิ่งสู่รีวิวสุดพิเศษในวันนี้ ผมอยากขอร้องแบบสุภาพใจจริงๆ นะครับ ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้หรือเคยได้รับประโยชน์จากรีวิวของเรา ลองกดปุ่ม Subscribe ช่อง AutoBang Review หน่อยสิครับ มันจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการสร้างคอนเทนต์เจ๋งๆ ต่อไป และคุณจะไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยครับ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะว่าคุณอยากเห็นรีวิวรถคันไหนต่อไป กดไลค์กดแชร์และ Subscribe วันนี้เลยครับขอบคุณมากจริงๆ โอเคครับมาที่ส่วนสำคัญของวันนี้กันเลย ลองจินตนาการดูสิครับว่าถ้าคุณกำลังขับรถปิกอัพที่ทรงพลังสุดๆ บนถนนสายหลักที่คึกคักแต่แล้วคุณก็กดคันเร่งและว้าว มันทะยานจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในเวลาไม่ถึง สี่ วินาทีรอบตัวคุณคือกระแสลมที่พัดผ่านตัวถังแอโรไดนามิกที่ออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบ เสียงเครื่องยนต์ไฮบริดที่แผ่วเบาแต่ทรงพลัง และหน้าจอ เอช ยู ดี ที่ฉายภาพเส้นทางข้างหน้าอย่างชัดเจน คุณกำลังยิ้มกว้างเพราะรู้ว่ารถคันนี้ไม่ใช่แค่เครื่องจักร แต่เป็นคู่หูที่เข้าใจคุณทุกการเคลื่อนไหว นั่นแหละครับคือฮุกที่ผมอยากชวนคุณมาสัมผัสในวันนี้ลบ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Sivan Aero Pickup สมัยใหม่ที่ผมฝันขึ้นมาเอง มันจะเปลี่ยนเกมการขับขี่ปิกอัพให้กลายเป็นเรื่องของความหรูหรา ความเร็วและความยั่งยืนในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อน พร้อมแล้วหรือยัง ไปลุยกันเลย ก่อนอื่นเลยครับผมต้องย้ำให้ชัดเจนนะว่าคอนเทนต์ในวิดีโอนี้เป็นเรื่องสมมุติล้วนๆนะครับ ไม่ใช่ข้อมูลจริงไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการจาก BYD Auto แต่อย่างใดมันคือไอเดียสร้างสรรค์ของผมเองล้วนๆ จากการจินตนาการผสมผสานเทคโนโลยีล่าสุดของ BYD เข้ากับดีไซน์ปิกอัพในฝันสำหรับปี สองพันยี่สิบหก ถ้าคุณกำลังมองหาข้อมูลจริงๆ เกี่ยวกับรถ BYD ที่วางขายลองเช็คเว็บไซต์ทางการของ BYD นะครับแต่ถ้าคุณอยากสนุกกับการฝันเฟื่องไปกับผม งั้นเรามาเริ่มรีวิวกันแบบละเอียดยิบเลยดีกว่า มาพูดถึงชื่อก่อนเลยครับลบ สองพันยี่สิบหก BYD Ultra Sivan Aero ชื่อนี้ผมตั้งขึ้นมาเพื่อสะท้อนถึงความเป็นสุดยอดของมัน Ultra แทนที่ความเหนือชั้นในทุกด้าน Sivan ได้แรงบันดาลใจจากชื่อซิวานในตำนานที่หมายถึงความแข็งแกร่งและการผจญภัยในแบบเอเชียสมัยใหม่ ส่วน Aero นั้นชัดเจนเลยครับเน้นการออกแบบที่ลดแรงต้านอากาศเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด มันคือปิกอัพไฟฟ้าสมบูรณ์แบบสำหรับยุค สองพันยี่สิบหก ที่ BYD กำลังครองตลาด อี วี ทั่วโลก และผมจินตนาการว่ามันจะเป็นคันที่ทำให้คู่แข่งอย่าง Ford เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ Lightning หรือ Tesla Cybertruck ต้องมองหน้ากันตัวสั่น เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับภาพแรกที่คุณเห็นในวิดีโอนี้นะ มันคือตัวรถสีเทาเมทัลลิกสุดคูลที่จอดอยู่ริมทะเลสาบยามพระอาทิตย์ตกดิน ตัวถังมีความยาว ห้าจุดห้า เมตร กว้าง สอง เมตร และสูง หนึ่งจุดเก้า เมตร wheelbase ยาว สามจุดสาม เมตร เพื่อความมั่นคงในการขับขี่ที่เหนือชั้น กระจังหน้าแบบกริล BYD ตัวใหญ่ที่เรืองแสงด้วยเลดสีน้ำเงินผสานกับโลโก้ BYD สีเงินที่สลักลึกดูดุดันแต่หรูหราหัวจ่ายไฟฟ้าซ่อนอยู่ใต้กริลเพื่อแอโรไดนามิกแบบไร้รอยต่อ ไฟหน้าแบบ matrix แอล อี ดี ที่ปรับแต่งได้อัตโนมัติตามสภาพแสงและสภาพอากาศ มันสามารถส่องสว่างได้ไกลถึง ห้าร้อย เมตร และมีโหมดออฟโรดที่สแกนพื้นทางข้างหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งกีดขวาง ด้านข้างของ Ultra Sivan Aero นั้นคือไฮไลท์ที่ทำให้ผมใจสั่นทุกครั้งที่คิดถึงมันครับ บันไดข้างที่พับเก็บอัตโนมัติด้วยเซ็นเซอร์ตรวจจับเท้า กระจกมองข้างแบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่หมุนได้เต็มวงและล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วหุ้มยางออฟโรดแบบ all terrain ที่มีลายดอกยางพิเศษสำหรับการยึดเกาะบนพื้นเปียกหรือทราย ตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียมอัลลอยผสมคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบาลง สามสิบเปอร์เซ็นต์จากปิกอัพทั่วไปแต่แข็งแรงทนทานยิ่งขึ้นรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม และลากจูงได้ สามพันห้าร้อย กิโลกรัม โดยไม่เสียสมดุล และอย่าลืมปีกหลังคาแบบ Aero Wing ที่ปรับมุมได้ตามความเร็วลมเพื่อลด ซี ดี Coefficient of Drag ลงเหลือแค่ ศูนย์จุดสองแปด ซึ่งต่ำกว่าปิกอัพส่วนใหญ่ในตลาดมากนัก มันทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่ปิกอัพ แต่เป็นเครื่องบินบนล้อเลยครับ ตอนนี้เรามาดูด้านท้ายกันบ้างกระบะท้ายกว้าง หนึ่งจุดหก เมตร ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร มีฝาครอบแบบ roller shutter ที่เปิดปิดด้วยแอปมือถือและพื้นกระบะที่กันน้ำกันฝุ่นได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ไฟท้ายแบบเลดแถบต่อเนื่องที่เรืองแสงแบบ Dynamic Flow เมื่อถอยหลังหรือเบรกดูเท่สุดๆไปเลยครับ และมีกล้องมองหลังแบบ สี่ เค ที่เชื่อมต่อกับหน้าจอในห้องโดยสารเพื่อเช็คของบรรทุกได้ชัดเจนแม้ในที่มืด ผมจินตนาการว่าถ้าคุณกำลังขนอุปกรณ์แคมปิ้งไปเที่ยวป่า คันนี้จะทำให้ทุกอย่างง่ายดายและสไตล์ติดชอสุดๆ พอพูดถึงการออกแบบภายนอกแล้วผมว่ามันสมบูรณ์แบบสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้รถที่ทั้งแข็งแกร่งและมีสไตล์ แต่ Ultra Sivan Aero ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นครับ มันถูกสร้างบนแพลตฟอร์ม e-Platform สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันอัปเกรดของ BYD ที่ใช้เทคโนโลยี Blade Battery Gen สาม ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ แอล เอฟ พี ที่บางและเบากว่าเดิม สามสิบเปอร์เซ็นต์ความจุรวม หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ชั่วโมง ให้ระยะทางวิ่งไกลถึง แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งในโหมด Pure อี วี และถ้าคุณใช้โหมดไฮบริดกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า T Turbo ที่ช่วยเสริมมันจะยืดไปถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร เลยทีเดียว การชาร์จเร็ว ดี ซี แปดร้อย วี รองรับกำลัง สามร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ในเวลาแค่ สิบห้า นาทีนึกภาพสิครับคุณหยุดพักกินกาแฟสักแก้วแล้วกลับมาขับต่อได้อีก หกร้อย กิโลเมตร มันคืออิสระที่แท้จริงสำหรับนักเดินทาง มาที่ระบบขับเคลื่อนกันบ้างครับ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของ Ultra Sivan Aero เลยเครื่องยนต์ไฮบริด ดี เอ็ม ไอ ห้าจุดศูนย์ ที่ผมฝันไว้มีมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวตัวหน้า สองร้อย กิโลวัตต์ และตัวหลัง สามร้อย กิโลวัตต์ รวมพละกำลัง เจ็ดร้อย แรงม้า และแรงบิด หนึ่งพัน นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใน สามจุดแปด วินาทีเร็วเท่ารถสปอร์ตเลยครับ แต่ระบบ เอ ดับเบิลยู ดี แบบ อี ซี ดับเบิลยู ดี ที่ปรับแรงบิดระหว่างล้อหน้าหลังแบบเรียลไทม์ด้วย เอ ไอ ทำให้มันเกาะถนนได้ดีทั้งบนทางเรียบ ทางฝุ่นหรือแม้แต่ทางลุยน้ำลึก สามสิบ เซนติเมตร โหมดการขับขี่มีถึง แปด โหมด Eco สำหรับประหยัดพลังงาน สปอร์ตสำหรับความเร็วสูง ออฟโรดสำหรับการผจญภัย Sand Mud สำหรับพื้นทรายหรือโคลน Snow สำหรับหิมะและ Ultra Tow สำหรับลากจูงหนักๆ โดยไม่เสียการควบคุมผมลองคิดดูแล้ว ถ้าคุณกำลังลากเรือไปทะเลหรือขนเครื่องจักรก่อสร้างไปไซต์งาน คันนี้จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนมีซูเปอร์ฮีโร่คอยช่วยเหลือเลยครับ และอย่าคิดว่ามันแรงอย่างเดียวนะครับ ประสิทธิภาพคืออีกเรื่องที่ Ultra Sivan Aero โดดเด่นการใช้พลังงานเฉลี่ยแค่ สิบห้า กิโลวัตต์ชั่วโมง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในโหมด อี วี และ ห้า ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ในโหมดไฮบริดทำให้คุณประหยัดเงินได้มหาศาลเมื่อเทียบกับปิกอัพน้ำมันทั่วไป carbon footprint ต่ำลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยให้โลกของเราสะอาดขึ้นด้วย ถ้าคุณเป็นคนที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แต่ยังอยากได้รถที่ทรงพลัง คันนี้คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบ ตอนนี้เราย้ายเข้าไปในห้องโดยสารกันบ้างครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่ก้าวแรกที่เปิดประตู ภายในใช้วัสดุหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมผสมอัลกันตาราที่กันน้ำแอร์และกันรอยขีดข่วนได้ดี ที่นั่งปรับไฟฟ้า สิบแปด ทิศทางทั้ง ห้า ที่นั่งมีระบบนวดหลังและเจรี ระบายอากาศสำหรับที่นั่งหน้าและหลัง พื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางแบบ limo class ห้องขาและศีรษะเหลือเฟือแม้สำหรับคนตัวสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร และกระบะท้ายที่เชื่อมต่อกับห้องโดยสารได้ด้วยที่นั่งพับแบนราบทำให้กลายเป็นเตียงนอนสำหรับแคมปิ้งได้ทันที หน้าจอกลางขนาด สิบเจ็ดจุดสาม นิ้วแบบ Rotating Touchscreen รองรับ Apple CarPlay Android Auto และ BYD OS สิบเอ็ด ที่อัจฉริยะสุดๆ คุณสามารถควบคุมทุกอย่างด้วยเสียงภาษาไทยได้ เช่น Hey BYD เปิดเพลงโปรดของฉัน หรือหาที่ชาร์จใกล้ที่สุด HUD ขนาด สิบห้า นิ้วฉายข้อมูลสำคัญแบบ Augmented Reality แสดงเส้นทาง สาม ดี และคำเตือนอุปสรรคข้างหน้าแบบ Real Time ระบบเสียง Dynaudio Premium กับลำโพง สิบหก ตัวให้เสียง Surround ที่ทำให้คุณรู้สึกเหมือนอยู่ในคอนเสิร์ต และแอร์อัตโนมัติ สี่ โซนที่ปรับอุณหภูมิแยกตามผู้โดยสารแต่ละคน ผมจินตนาการว่าถ้าคุณขับครอบครัวไปเที่ยว คันนี้จะทำให้ทุกคนมีความสุขแบบสุดๆเลยครับ พูดถึงเทคโนโลยีแล้วต้องไม่ลืมระบบช่วยขับ เอ ดี เอ เอส Level สาม ที่ Ultra Sivan Aero มาพร้อมครับ มันมีลิดาร์เรดาร์ สิบสอง ตัวและกล้อง ยี่สิบสี่ ตัวรอบคันรองรับการขับอัตโนมัติบนทางหลวงแบบแฮนด์ฟรีนานถึง สี่ ชั่วโมง คุณแค่นั่งดูวิวฟังเพลงแล้วปล่อยให้ เอ ไอ คอยดูแลความปลอดภัยฟีเจอร์เด่นอย่าง Adaptive Cruise Control ที่ปรับความเร็วตามรถข้างหน้าแบบ Predictive Lane Keeping Assist ที่ช่วยรักษากึ่งกลางเลนแม้ในฝนตก และ Automatic Emergency Braking ที่หยุดรถได้ใน หนึ่งจุดสอง วินาทีจากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง นอกจากนี้ยังมี สามร้อยหกสิบ Bird View Camera ที่แสดงภาพรอบคันแบบ สาม ดี และ Night Vision ที่มองเห็นสัตว์ป่าหรือคนเดินถนนในระยะ สองร้อย เมตร แม้ในความมืดสนิทความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวจากทุกการทดสอบที่ผมฝันไว้แน่นอนครับ กับโครงสร้างตัวถังที่ใช้เหล็กโบรอนและคาร์บอนไฟเบอร์ ดูดซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมมีถุงลมนิรภัย สิบ ตัวรวมถึงถุงลมม่านและเข่า เอาล่ะครับมาพูดถึงสมรรถนะในการขับขี่จริง ๆ กันบ้างผมลอง simulate ในหัวแล้วว่าการขับ Ultra Sivan Aero บนทางด่วนมันจะนุ่มนวลแต่ตอบสนองทันใจระบบช่วงล่างแบบ Adaptive Air Suspension ที่ปรับความสูงได้ สิบ เซนติเมตร ตามโหมดขับขี่ไม่ว่าจะเป็นโหมด Comfort สำหรับทางเรียบที่ซับแรงสั่นสะเทือนได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือโหมดออฟโรดที่ยกตัวรถสูงขึ้นเพื่อลุยทางขรุขระ ระบบเบรก Regenerative ที่ชาร์จแบตเตอรี่กลับคืนได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ระหว่างทางลงเขาทำให้คุณไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางเลย และในโหมด Track Mode ที่ปลดล็อกพลังเต็มสูบมันจะทำความเร็วสูงสุด สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ด้วยการยึดเกาะจากยางมิชลิน Pilot Sport อี วี ที่ออกแบบมาเพื่อ อี วี โดยเฉพาะ แต่ไม่ใช่แค่การขับขี่บนถนนนะครับ Ultra Sivan Aero ยังเป็นรถสำหรับการผจญภัยตัวจริง ผมจินตนาการว่ามันมี Water Wading Depth ถึง แปดร้อย มิลลิเมตร เกาะทอไรได้ลึก สามร้อย มิลลิเมตร และปีนเนินได้ สี่สิบห้า องศาด้วยระบบ Torque Vectoring ที่กระจายแรงบิดไปยังล้อที่ยึดเกาะดีที่สุด ระบบ Traction Control แบบ เอ ไอ ที่เรียนรู้จากสภาพพื้นทางแบบเรียลไทม์ และโหมด Crab Walk ที่ทำให้รถเดินทางด้านข้างได้เหมือนจี๊ปตัวล่าสุดแต่เร็วกว่าและเงียบกว่า ถ้าคุณเป็นนักลุยที่ชอบออฟโรดแต่เบื่อเสียงเครื่องยนต์ดังๆคันนี้จะทำให้คุณติดใจจนลืมรถเก่าไปเลย มาที่เรื่องการใช้งานในชีวิตประจำวันบ้างครับ สำหรับคนเมืองอย่างเราๆที่ต้องขับฝ่ารถติดในกรุงเทพมหานคร Ultra Sivan Aero มีระบบ Traffic Jam Assist ที่ขับอัตโนมัติในรถติดได้นานๆ โดยไม่ต้องแตะคันเร่งหรือเบรก วี สอง แอล Vehicle to Load ที่จ่ายไฟออกได้ เจ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ทำให้คุณชาร์จโทรศัพท์จ่ายไฟให้เครื่องใช้ไฟฟ้า หรือแม้แต่ทำอาหารกลางแจ้งได้จากกระบะท้าย และแอป BYD Connect ที่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฮมของคุณ สั่งงานรถจากบ้านได้เช่นเปิดแอร์ก่อนออกหรือเช็คตำแหน่งรถแบบเรียลไทม์ผมว่ามันคือรถที่เข้าใจไลฟ์สไตล์สมัยใหม่จริงๆ ครับไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ตอนนี้เรามาคุยเรื่องราคากันบ้าง ซึ่งเป็นอีกจุดเด่นที่ผมฝันไว้สำหรับ Ultra Sivan Aero ในตลาดไทยปี สองพันยี่สิบหก ราคาเริ่มต้นที่ สองจุดเก้าเก้า ล้านบาทสำหรับรุ่น Standard อี วี และ สามจุดสี่เก้า ล้านบาทสำหรับรุ่น Premium Hybrid ซึ่งเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Ford Ranger Raptor หรือ Toyota Hilux Revo จี อาร์ เอส มันถูกกว่าแต่ได้ฟีเจอร์มากกว่าเยอะ รวมถึงการรับประกันแบตเตอรี่ สิบ ปี หรือ หนึ่ง ล้านกิโลเมตร และบริการหลังการขายจาก BYD ที่ขยายเครือข่ายทั่วประเทศ ถ้าคุณกำลังคิดจะเปลี่ยนรถคันนี้คือตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุดใน segment Pickup อี วี แน่นอน แต่เดี๋ยวก่อนครับผมรู้ว่าคุณอาจสงสัยว่า Ultra Sivan Aero จะเหมาะกับใคร สำหรับนักธุรกิจที่อยากได้รถลุคเท่สำหรับรับลูกค้าหรือขนสินค้าเบาๆสำหรับครอบครัวใหญ่ที่ชอบเที่ยวต่างจังหวัด สำหรับนักกีฬาที่ต้องลากจูงอุปกรณ์ หรือแม้แต่คนรักธรรมชาติที่อยากลดคาร์บอนในการเดินทาง คันนี้ตอบโจทย์ทุกคนเลยครับมันคือปิกอัพที่ผสมผสานความหรู ความแรงและความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมเข้าไว้ด้วยกันในแพ็กเกจเดียว ถ้าผมได้ขับจริงๆ ผมคงพูดได้แค่ว่า ว้าว BYD ทำไมไม่รีบผลิตแบบนี้สักที แต่เนื่องจากมันเป็นไอเดียของผม ก็หวังว่าวันหนึ่ง BYD จะเห็นและนำไปพัฒนาจริงๆ นะครับคุณละคิดยังไงกับ Ultra Sivan Aero คันนี้ มันจะเปลี่ยนวงการปิกอัพไทยได้ไหม คอมเมนต์บอกผมหน่อยสิครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เลย ก่อนจบวิดีโอนี้อย่าลืมนะครับกด Subscribe ช่อง AutoBang Review เพื่อไม่พลาดรีวิวรถในฝันแบบนี้ และสำหรับคลิปหน้าผมจะพาคุณไปเจอกับฮุกสุดระทึก ลองนึกภาพรถ เอส ยู วี ไฟฟ้าที่บินได้ มันจะเป็น สองพันยี่สิบเจ็ด Tesla Skyranger ที่มีใบพัดซ่อนในหลังคาและทะยานขึ้นฟ้าได้ใน สิบ วินาทีจะเป็นจริงหรือแค่ฝัน อย่าพลาดติดตามเลยครับ